วันนี้ขอแนะนำเครื่องมือปัดฝุ่นสุดเจ๋ง ก็คือไม้ปัดฝุ่นไฟฟ้าสถิตนี้ สามารถดูดซับฝุ่นได้ และไม่ทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้ารูปแขวนโคมไฟในบ้าน และตามซอกมุมต่างๆ ใช้งานได้ง่ายมาก อย่างเช่นด้านหลังทีวี ขอบเตียงขอบผนัง ที่ผ้าเปียกไม่มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาด แค่ใช้ปัดผ่านเบาๆ ก็สะอาดแล้ว มันยังมีคุณสมบัติยับยั้งแบคทีเรีย มีอัตราการยับยั้งแบคทีเรียสูงถึง 99% สามารถยับยั้งการเติบโตของเชื้อ Staphylococcus aureus ปรับปรุงสภาพแวดล้อมการหายใจภายในบ้านได้ง่าย ไม่ใช่แบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ใช้เสร็จแล้วล้างแล้วใช้ต่อได้ รีบทิ้งผ้าเช็ดฝุ่นเก่าๆแล้วเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เถอะ
ที่บ้านคุณทำความสะอาดฝุ่นบนโต๊ะกันยังไง พี่แม่บ้านแนะนำตัวช่วยดูดฝุ่นให้ฉัน ลองทายกันสิว่ามันคืออะไร ไม้ปัดฝุ่น เคยใช้หรือเปล่า มันไม่ใช่ไม้ปัดฝุ่นแบบขนนกทั่วไปนะ ไม้ปัดขนนกพอเช็ดก็มีแต่ฝุ่นฟุ้งกระจาย ตัวนี้ใช้ไฟฟ้าสถิตดูดฝุ่น ไม่มีทางที่ฝุ่นจะฟุ้งกระจาย ฉันชอบตรงนี้มาก บ้านของเราเป็นสไตล์อเมริกัน สวยก็จริง แต่มีเส้นสายเยอะมาก ทำความสะอาดยากจริงๆ มีไม้ปัดตัวนี้ การทำความสะอาดก็ง่ายขึ้นมาก ตู้เปิดทั้งหมดในบ้าน ทีวีรูปแขวน สถานที่ที่มีฝุ่นง่าย ใช้ตัวนี้ได้ ฝุ่นไม่ฟุ้งกระจาย และยังเล็กเบา ทั้งบ้านปัดรอบหนึ่งก็ไม่รู้สึกล้า และไม่ต้องล้างน้ำ หลังจากปัดเสร็จแล้วจะไม่ทิ้งคราบน้ำไว้ เชื่อฉันเถอะ ใช้มันเช็ดเฟอร์นิเจอร์ ดีมากจริงๆ
หัวเตียง คุณเช็ดทุกวันก็ยังมีฝุ่น ตอนนี้ฉันจะสอนเคล็ดลับให้คุณ ลองใช้ดู รับรองว่าไม่มีฝุ่นเป็นอาทิตย์ ก็คือไม้ปัดฝุ่นไฟฟ้าสถิตตัวนี้ มันดูดฝุ่นด้วยไฟฟ้าสถิต ดูดฝุ่นไม่ทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย ฝุ่นผมอะไรก็ตาม แค่ปัดครั้งเดียวก็สะอาดแล้ว โต๊ะในบ้าน ซอกเล็กๆ โดยเฉพาะช่องลมแอร์และพัดลม ที่ฝุ่นลอยง่าย สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย